เด็กดอยเต่านี่เป็นเด็กดี ขับขี่มอเตอร์ไซค์ เฮาใส่หมวกกันน็อก บ่ว่าจะไปตี้ไหน จะใก้จะไก๋ เฮาต้องใส่หมวกกันน็อก
โอเค please put your hand together พนมมือจ้ะ เอามือรับกัน
มะลิ ฮ้องพราง คลิงหมก ลกเครื่อง อาจารย์ หล่อมะลิ อาจารย์ อาจารย์ ขา คล่อง คลิงหมก ลกเครื่อง
ครูเป็นหัวใจหลักสำคัญนะคะ ในการขับเคลื่อนและพัฒนา เพราะว่าถ้าคุณครูบ่กระตุ้นผู้ปกครองนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะเกิดขึ้นบ่ได้เนาะ จากนั้นก็มีการประชุมผู้ปกครอง
ต้องชื่นชมคุณครูอ้ำและทีมงานนะคะ ท่านนายกค่ะ มีพัฒนาการ มีผลงานที่โดดเด่นเนาะ เป็นเชิงประจักษ์
สำหรับครูลีเนาะ ครูลีดีใจสุดๆ ในเรื่องของสื่อ ซึ่งสื่อตัวเนี้ยได้ทำขึ้น แล้วก็มีการขยายผล ซึ่งดอยเต่าเปิ้นได้มาขยายผล เปิ้นเอาภาษากะเหรี่ยงเข้าไปใส่ ครูลีดีใจมากๆ
ชื่นชมคุณครูนะคะ ที่ว่าจัดกิจกรรมหรือว่าบูรณาการกันนะคะ เราน่าจะทบทวนความรู้เดิมนิดนึงอะค่ะ ว่าจากตี้ลูกเกยเฮียนมา เฮียนอะหยังมาเอะเจ้า
ศูนย์แห่งนี้เนี่ยมีความเหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ ในการที่จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ เป็นที่บ่มเพาะของเด็กนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัย มีการบริหารจัดการของคุณครูที่ไปรับเด็กประจำเนี่ยนะคะ เป็นอย่างดีมาก
เรื่องของการจัดการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ตัวของคุณครูนะคะ นอกจาก team teaching แล้วก็ใช้เทคนิคการสอนหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นด้วยการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะด้วยเพลงที่เป็นนวัตกรรม มีไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะคะ ที่แต่งเพลงชุมชนของตัวเอง เพื่อประกอบการเรียนการสอนบางอย่าง แล้วก็ยังมีการสนทนาที่ปลายนะคะ โดยครูต้องมีเทคนิคการตั้งคำถามที่เก่ง
ซึ่งพี่น้องชาวบ้านที่มีลูกมาเฮียนที่นี่นะครับ ได้ฮู้ว่าความกฎจราจรเป็นจะใดเนาะ วินัยการจราจร การขับขี่ปลอดภัยนะครับเนาะ ต้องสอนให้ลูกเต้าได้ใส่หมวกกันน็อกไว้นี่นะครับเนาะ การเข้ามาโรงเรียน
สะท้อนทางที่ดี เฮาก็จะเอาไปดำเนินการต่อนะคะ ในทางที่เฮาจะต้องปรับปรุงแก้ไข เฮาก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาละอ่อนในชุมชนของเฮาต่อไปค่ะ
เด็กจะต้องมีการพัฒนาทุกมิติ เพราะฉะนั้นต้องให้โอกาสเด็ก แล้วก็ในส่วนของในฐานะผู้บริหารเองก็เน้นย้ำในส่วนของกองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม แล้ว อบต. ดอยเต่า แล้วก็ในส่วนของคุณครูที่เกี่ยวข้องเนาะ นั้นการเรียนรู้ทุกอย่าง งบประมาณนะครับ ติดขัดตี้ไหนมาอู้จ๋ากั๋น
ขับขี่ปลอดภัย สวมใส่หมวกกันน็อกนะคะ มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์ ขับขี่ปลอดภัยเราต้องใส่หมวกกันน็อก เดินทางไกลๆ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยแน่นอนเราต้องใส่หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก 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 หมวกกันน็อก
เปิ้นบ่เข้าใจ๋นะว่าเฮานี่หยังต้องทำ เฮาบ่ได้มีไฟเขียวไฟแดง บ้านเฮาก็อยู่ใก้นะคะ แต่ว่าเฮาก็ปลูกฝังหื้อลูกเฮาเนี่ยเรียนรู้เนาะ เพราะอนาคตอะต้องไปต่อในเมืองอยู่ละ
ซึ่งถ้าจะเปรียบไปตังฮิมปิงสมัยก่อนนะเจ้า เฮาเริ่มต้นจากจะเป๋นศูนย์ก็ได้เจ้า ยังบ่มีใผจ้วยนะ ยังงมเอา ตอนแรกบ่ได้ใส่หมวกกันน็อก เพราะว่าปลูกจิตสำนึกเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกเพราะกั๋วคุลี
ประเด็นต่อมาดูสื่อการสอนแล้วนะคะ เห็นได้ว่ามีความร่วมมือกันนะคะ ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นการไปหามาลงมือทำ แล้วก็จัดออกมาให้สามารถเป็นรูปธรรมในการเรียนรู้ได้นะคะ ชื่นชมนะคะ ทั้งตั้งแต่คุณครู แล้วก็การทำงานเป็นทีมนะคะ คุณครูทุกท่านเลย
ทำไมเราถึงไม่เตรียมตัวให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ได้ตระหนักถึงภัยที่มันจะเกิดขึ้นจากการขับขี่ คำตอบมันเกิดขึ้นในเวทีนี้แล้วนะคะ ในบริบทของอำเภอดอยเต่าเนี่ยไม่มีสัญลักษณ์ทางไฟเขียวไฟแดงอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนในเมือง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเด็กก็จะบอกเราว่าพอเขาเข้าไปในเมืองเขาเจอจริงๆ ในสิ่งที่เขาเรียนจากคุณครู เขาสามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วกลับมาบอกคุณครูได้ว่าเขาเห็นละ นั่นก็เป็นหลักประกันอันหนึ่งที่สำคัญ ย้ำกับเราว่าเราได้เตรียมตัวลูกของเราไว้พร้อมแล้วสำหรับการที่จะใช้ชีวิตในสังคมในปัจจุบันและในอนาคต
กำมันไว้ใส่เอวแรงๆ แล้วเราหมุนไปรอบตัว แล้วเราหมุนไปรอบตัว กำมันไว้แล้วใส่เอวแรงๆ จะ
เด็กๆ คะ สัญญาณไฟจราจรสีแด ง คือสัญญาณอะไรคะ สัญญาณให้ทำอะไรคะ
คุณครูจัดกิจกรรมได้เหมาะสมกับวัยเด็กนะคะ ชอบมากคือเพลงสองภาษานะคะ ก็ว่าเฮามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ สิ่งดีๆ จากที่นี่คุณครูก็จะนำกลับไปทำตี้ปู๊นเอะค่ะ
ได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย คือว่ามาทำให้เด็กได้รับความปลอดภัยนะคะ ทั้งคนส่งและก็ตั๋วเด็ก แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าสร้างจิตสำนึกที่ดีตั้งแต่เด็กๆ เลยนะคะเนาะ จนถึงอย่างเด็กอะดีมากเลย เพราะว่ามันจะมีผลไปยันจนวัยรุ่นเลย ยิ่งเป๋นวัยรุ่นอะ เด็กเขาจะซิ่งกั๋น จะแว้นกั๋นนะ ก็คือเขาจะตระหนัก จะได้ตระหนัก แล้วก็เห็นแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันดีค่ะ ขนาดตี้ว่าเห็นนี่ เด็กเนี่ยใส่แค่เด็ก ผู้ปกครองไม่ใส่ รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันต้องใส่ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครอง
ของตำบลปงทุ่งอะค่ะเนาะ มีทั้งหมดหกศูนย์ ก็เลยเอาตั๋วแทนแต่ละคนมาจ้วยกั๋นทำแผน เพื่อหื้อเป๋นแนวทางปฏิบัติเหมือนกั๋นค่ะ เวลามีงานเนี่ยก็คือจะร่วมมือกั๋นทำ
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะคะ แต่พวกเราก็สามารถบริหารจัดการเวลา บริหารจัดการคนนะคะ ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการที่มาทำงานร่วมกัน แล้วก็เกิดแผนการจัดการเรียนรู้ เกิดสื่อนะคะ ที่น่ารักมากๆ เลยนะคะ และข้อเสนอแนะทุกอย่างที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ย วันก่อนนู้นเนี่ย มันก็ได้เห็นชัดในวันนี้นะคะ ว่าเริ่มต้นตั้งแต่การร้องเพลงนะคะ สองภาษา แล้วก็เห็นถึงพลังนะคะ การจัดกิจกรรมเป็นทีมใช่ไหมคะน้องเก๋เนาะ เป็นทีม แล้วก็ไม่ติดขัดอะ หมายความว่าก็แสดงว่าต้องมีการวางแผน แล้วก็เตรียมตัว มีการพูดคุยมาอย่างดี
ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้นะ ก็สังเกตเห็นเลยว่าคุณครูได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะ ความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ย ทั้งหมดประมาณ 4-5 รูปแบบนะคะ มีขั้นนำ ขั้นกิจกรรม ขั้นสรุป สามสเต็ปครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็สอนแบบ team teaching นะคะ คือสอนเป็นทีมเนาะ แล้วก็รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ย มีทั้งเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่สมวัย เหมาะสมกับสาระที่สอน ก็คือเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ แล้วก็มีสองภาษาด้วยนะคะ จากนั้นครูก็สนทนาอภิปรายประกอบสื่อที่คุณครูผลิตขึ้นมาเองนะคะ มีบัตรภาพบัตรคำ ถือว่าดีมาก แล้วก็บูรณาการภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงเราไม่แพ้ใครในโลกค่ะนะคะ เป็น best practice ได้